ระดับเทพเขาเล่นยังไงจับตาดูดีๆพาไก่โต้งตัวนี้ไปถึงเส้นชัยให้ได้จะทำได้ไหมใครที่พาไก่โต้งตัวนี้ไปถึงเส้นชัยได้แสดงว่าคนนั้นโคตรเก่งโคตรเทพเราต้องกดย้ำๆครับทุกคนค่อยๆเดินไปถ้าไก่โต้งตัวนี้โดนผลไม้ไก่โต้งมันก็จะตุยครับทุกคนชืบพี่จะพาไก่โต้งตัวนี้ไปถึงเส้นชัยได้ไหมต้องทำอย่างไรก่อนรับชมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนใครที่กดไลค์แสดงว่าคนนั้นหน้าตาดีแน่ๆเลยมาดูกันระดับเทพเขาเล่นกันยังไงไป ค่อยๆเดินไปนะเจ้าไก่โต้ เออค่อยๆเดินไปอีกนิดเดียว ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ นั่นแหละสวยสวย สวยครับสวยสวยพี่สวย นั่นไงเส้นชัยอยู่ข้างหน้า เรียบร้อยเอาเรื่อง